บหน้าน้ำตาไหลตกอ่ะ
เอามือจับอกน้ำตกไหลนอง
แล้วเอามือจับท้องน้ำมันนองอะไรด้วยอ่ะ
เอามือจับโอ้โห
เฮ้ย ไหนบอกอะไรอ่ะ
ได้
มึงร้องได้ปะเนี่ย
มันได้แต่มันจะจังไรหรือเปล่าล่ะ
เอ้ามึงก็ร้องให้มันเป็นกลอนไปดิ
ไม่ได้หนาไม่ได้หนา
อะไรไม่ได้นะ
มันจะได้ไหม
มึงก็ร้องได้เปล่า
ได้
อายเขาเนี่ย
พ่อมึงกูยังได้เลย
ได้อะไรเก้า
เอ้าเอาใหม่
แล้วเอามือจับหน้าน้ำตาไหลตกอ่ะ
เอามือจับอกน้ำตกไหลนอง
แล้วเอามือจับท้องน้ำก็นองอะไรรวยอ่ะ
เอามือจับกล้วยน้ำกล้วยไหลปี
แล้วเอามือจับ
เอาไอเวนจับเลย เอาจับ แล้วเป็นไงสี่ทุ่มแล้วจับเลย
เป็นไงอ่ะ
เอาไม่เหนียวมือให้รู้ไป
มึงแกล้งกูแล้วเนี่ย
เอาต่อให้ได้ฮะอย่าให้เสียชื่อลิเกพิจิตรลิเกพิจิตรครับ
เออ
ถ้าไปเส้นภาคเหนือนะไอ้โจ๊กเขาจะยืนอยู่สี่แยกเขาจะยืนอยู่อย่างเงี้ย
ยังไงชาอีนั่นจระเข้แล้ว